อะไรคือรถยนต์อะไรคือหลักที่เป็น นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่เป็น <laughs> จะบอกกูทะลึ่งคิดทะลึ่งเหรอ ไม่ทะลึ่งผมไม่อยากมันเขียนมาบ้างค่ะ คำว่าว่างค่ะนี่คือหลักที่เป็นในทางที่เป็น ครับกับขาดมันแตกต่างตรงที่เป็นค่ะที่ดีหรือไม่ดีอะไรคือดีหรือไม่ดี อะไรดีเนาะดีไหมดีไหมเอ่ยอะไรคือดีเอ่ยดีอะไรคือดีที่เป็นไม่ดีดีหรือไม่ดี มันอยู่ในหลักที่เป็น คำที่อะไรคือต่ำคือกุ้งสดอะไรคือกุ้งที่สด กุ้งสดที่เป็นกุ้งสดแบบไหนกุ้งสดที่เป็นระบบของ การอยู่การกินเขาไม่มีอ่ะจะเอาอะไรอ่ะกับสิ่งที่เป็น เขาจนอ่ะความจนที่อยู่ในเป็นถูกล่อลวงให้ทำทางที่ผิด ผิดที่ไหน ออกรถแล้วทีนี้มีเงินจ่ายเขาไม่อยากจะคืนให้เพราะนี่คือหลักที่เป็น ความหวังในสิ่งที่เป็นการขับเคลื่อนประเทศที่เป็น เขาเรียกว่าไม่มีในหลักที่เป็นเนี่ยไม่มีในสิ่งที่เป็นเนี่ย ไม่มีอะไรอ่ะ เขาถูกทอดทิ้งในกลางทางตอนนี้หลักเป็นยกล้อเสร็จอะไรยกล้อเสร็จ ยกล้อนี่หลักที่เป็นล้ออะไรอ่ะ เนี่ยเสาใหม่เสาเก่าเสาที่เป็นเสาเคียงข้าง เสาอะไรคือเอกชนหรือว่าเสาที่เป็นของรัฐบาล เอกชนนี่คือเอกชนอะไรคือ AKA AKA นี่แบบไหน บางอย่างมันเป็นหลักที่สากลที่ว่ามันหายไปกับเนี่ยที่เป็นเนี่ย นั่นคือไฟคอนรู้จักไฟคอนไหมครับผมไฟคอนที่เป็นไม่ต่างจากหลักที่เป็นเนี่ย วิธีการผลิตของ ตัวตนกับในสิ่งที่เป็น อยู่ในแนวทางแต่ มันเป็นปัญหาที่ว่าเขาไอ้ ทางหลวง422อ๋อผมเต็มที่ครับผมเต็มที่ครับผมเต็มที่ เขาเรียกว่าปัญหาที่เป็นใน ความจนกับความลำบากของความคนที่เป็น อันนี้คือการศึกษาเป็นโรงเรียนหลายๆอย่างมันเป็น อย่าให้มันผิดเพี้ยนตอนอยากเป็นให้ลูกได้ไปโรงเรียนให้ครอบครัวได้มีในสิ่งที่เป็น ขับเคลื่อนประเทศเมืองอื่นอะไรคือมอเตอร์ไซค์ สำคัญไหมสำคัญตอนในหลักที่เป็นแนวทางที่เรียกว่า พ่อแม่ไม่สบายหรือเป็นทางที่เป็น ชีวิตคืออะไรนะ อย่างนี้คือหอพัก ไม่ใช่รีสอร์ทนี่คือหอพักอะไรคือแนวทางที่เป็น เหมือนสัญลักษณ์ที่เป็นแนวทางของไอ้ซิโตรเอนซิโตรเอนคืออะไร คุณต้องหักตั้งทางลงอย่างเงี้ย ถึงตั้งลงอย่างเงี้ย คือสีไหนกับในทางในหลักที่เป็นสีขาวแล้วก็สีฟ้าหรือคุณจะเรียกว่าสีน้ำเงินตัวนี้ที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย เรียกว่าไงแล้วมันเป็นคดีที่เขาก่อให้มันเกิดกันในสิ่งนี้เป็น ทางไหนก่อ ทางอะไรนะอะไรคือหลักที่เป็นณลินณที่บอกแล้วที่มัน ฝักใฝ่หาความรู้อะไรคือนอนหนูอะไรคือนอนเนนนอนเนนอะไรคือเนนอะไรคือสิ่งที่เป็นอ้างก็เป็นพระทั้งที่ไม่ใช่ ประเทศเมียนมาคืออะไรประเทศพม่าคืออะไรอ่ะอยากรู้ อะไรคือแนวทางที่ว่าเป็นทางที่เป็นเรียนรู้ต่อในหลักที่เป็นความจริงใจของที่นั้นๆสิ่งที่เขามาเนี่ยมาเพื่อในทางที่เป็น รักษาในแนวทางที่เป็นพุทธศาสนาพุทธศาสนา เขามีที่มาที่ไปเขาไม่ใช่ว่ามาลามปามกับมั่วในทางที่เป็นเนี่ยไม่ใช่ นั่นแหละคือหลักๆที่มันเป็นเนี่ย เอาแบบไหนไปอ้างอิงอะไรคือจอห์นนี่มือปราบอะไรคือการที่เป็นกฎหมายอะไรคือแนวทางที่ไม่ต่างจากในหลักที่เป็น อ๋อนั่นอบตอะไรคืออบตอะไรคือหลักที่เป็นตำบลดุลศาสตร์อะไรคือตำบลอะไรคือแนวทางที่เป็นเนี่ย ปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนนี้หลักที่เป็นปัญหาใครรับผิดชอบ ใครรับผิดชอบต่างชาติตายตายยกครัวใครรับผิดชอบ อ๋อดุลศาสตร์ดุลศาสตร์ แต่ที่ดุลศาสตร์ไม่ได้มาเกี่ยวข้อง ใช่น้าเขาอยู่ที่นั่นแต่นี่แค่หลักที่เป็นแนวทางที่เป็น ยัดปัญหายัดให้รู้ในสิ่งที่เป็น รู้ไหมมันจะลามปามไปถึงไหนถึงนู่น แต่สิ่งมันจะเกิดขึ้นติดอยู่ข้างๆไอ้เคียงข้างนี่ไงเห็นไหมเสาเนี่ย อันนี้คือมองดูไปทางที่เป็นแหน่ บ้านใครเสียงหมึกแล้วนั่นแหละทางเข้าออกคืออะไร อันนี้คือปัญหาที่ว่าออสเตรเลียเขาจะเสียหาย บอกว่าพี่โจ้พี่แจ็คเขาไปอยู่ที่นู่นนานพอที่จะบอกว่า ครอบครัวคืออะไรคิดว่าเขาจะปล่อยให้แม่เขาตายเหรอแต่เขาจะมาก่อเหตุในหลักที่เป็นประเภทที่ว่า ยึดครอบครองเขารู้ว่าพี่โจ้พี่แจ็คไม่มาอยู่นี่คือหลักเป็น ฆ่าปิดปากอันนี้คือปิดปากอันนี้คือแนวทางที่มันเป็น ระบบที่มันเสียรากให้กับเนี่ยถึงนี่เป็นแหน่ รวงข้าวอะไรคือรวงข้าวอะไรคือต้นข้าว ต้นข้าวต้นไม้ปลูกให้เป็นต้นปลูกให้เป็นเงาปลูกให้มันเป็นหลักที่เป็น ความแตกต่างแต่ความรู้ที่เขามีทางแต่เขาไม่ให้โอกาสคนอื่นได้มีสิ่งที่เป็นเนี่ย ไม่ให้โอกาสคนอื่นได้มีในสิ่งที่เป็นเนี่ย พัฒนาการมีแต่สิ่งที่ว่าเนี่ย นี่คือรถเขาเรียกว่าหลักที่เป็นออกได้ซื้อได้ไม่มีปัญหา เขาไม่ห้ามตอนในความพยายามที่เป็นซื่อสัตย์ตัวตนเนี่ย จะเป็นเครือข่ายหรือไม่เป็นเครือข่ายไม่เป็นไร สิ่งที่เขาเสียไปนั่นคือยามาฮ่าหรือไม่ฮอนด้าที่ว่าอยู่ตรงนู้นกลายเป็นปุ๋ยเพราะนั่นแหละคืออยากให้คนได้มีพัฒนาการในหลักที่เป็น เอามาขายทำไมปุ๋ยมันช่วยเร่งกับเขาช่วยให้คนเนี่ย หลุดพ้นจากปัญหาอะไรคือปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัญญาอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ข้างบ้านเหรอ ปัญญาอยู่ที่ไหน ปัญญาอยู่ที่ไหนอยู่ในหลักที่เป็น ผิดอะไรคือยาที่ถูกยาที่ผิดอันนี้คือการรักษาอะไรคือคุณค่าที่ว่าเป็นทางที่เป็น มิตรภาพอะไรคือเพื่อนบ้านอะไรคือเพื่อนที่เป็นทางที่เป็น บางอย่างจ้างถ้าเราไม่มีเงินจ้าง มันก็แพะที่บอกว่าจ้างเขาเลี้ยง แต่พอไม่มีเงินจ้างทำไมถึงไม่รับไว้ในสิ่งที่เป็นนมแพะที่มันเป็น นมทดแทนต่อในสัตว์หลายๆอย่างหรือการกระทำที่เป็นเนี่ย นั่นคือไม่ เพราะนี่คือหลักที่เป็นไทยคือ เขาไม่ได้คิดเหมือนเรากับสิ่งที่เป็นแนวทางที่เป็นเนี่ย อะไรคือเราลาวอะไรคือลาวอะไรคือเรา ไม่ได้คำว่าลาวเนี่ย กึ่งถ้าจะมัดเชือกเนี่ยมัดตรงที่มันแดดตรงที่มันถูกแดดโดนแดดอันนี้มึงไม่กึ่งตรงที่มันไม่มีแดดมึงทำอะไรของมึงเนี่ย บางอย่างสิ่งที่เป็นพระอาทิตย์เลยคือแสงสว่างคือแนวทางที่เป็น ฆ่าเชื้อฆ่าจุลินทรีย์ฆ่าหลายๆอย่างในทางที่เป็นเนี่ย ดีต่อใจให้มีโอกาสได้คิด แต่นี่ไปกึ่งในหลักที่เป็นเชือกอยู่ในหลักเป็น หาว่าเป็นลาวดูมองดูฝั่งลาวอะไรคือฝั่งลาว มึงทำอย่างเงี้ยนั่นคืออันตรายตรงในหลักที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าไง มันดูถูกกับในสิ่งที่เป็นแนวทางของความแตกต่าง ชาวต่างชาติเขาตากผ้าไง เอาเขามัดราวตัดมัด เขาเรียกถาวรเนี่ย เขาไม่กึ่งในหลักที่เป็นในร่มอย่างนั้นนะ ของกูนี่คืออะไร สิ่งที่เป็นร่มก็คือไม่มีปัญหาตัวเนี้ยที่เป็นความแตกต่าง แต่นี่คือคนอื่นทำเนี่ยกับตัวเองทำเนี่ยคือแตกต่างตรงที่ว่า ใจมึงอ่ะมึงทำด้วยใจมึงทำด้วยอะไรกับสิ่งมึงดูถูกคนอื่น คนที่อื่นอื่นที่ไหนรู้ไหม อื่นในหลักที่ว่าต่างครอบครัว ต่างความคิดเหรอเรียนจบสูงกว่าเรียนจบต่ำกว่า บอกแล้วทำไมไม่ให้กูได้เป็นไอ้นี่บ้าง ออกมาจากเยอรมันเนี่ยมันมีอะไรในความหมายในหลักที่ความแตกต่างบ้างไหมอ่ะ มึงอยากจะบอกใบที่มีคุณค่า ทำไมมึงคิดถึงต้นที่เขาตัดไปเนี่ยอะไรคือก่อนจะเป็นใบนั้นออกมาเนี่ยมันคือต้นอะไรคือหลักที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย มันรวงข้าวเหรอเออใช่นั่นแหละรวงข้าวอะไรคือข้าว ตัดรวงข้าวมากลายเป็นใบอ่ะใบอะไรไหม ใบหน้าใบหน้างามๆใบหน้าใจดำอะไรไงใช่เขาเพลงอะไร เรื่องจริงที่มันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย การศึกษายังไม่สามารถทำให้คนเนี่ยหลุดพ้นจากปัญหาที่เรียกว่าเป็นเนี่ย หัวใจคืออะไร โรงสีอะถึงคุณจะมีแต่คนไปโกงชาวบ้านโกงเนี่ยเป็นแนวทาง ของชีวิตอ่ะมันภูมิใจอยู่หรือไม่กับสิ่งที่เป็นแนวทางของ คำว่าโลอาโลอานี่คือเซียนเซีย คือ หลวงที่หลวงที่เป็น เซียนเซียนหรือเซียนหรือเอเชียที่เป็น สิ่งที่ไม่ต่างจากรวงข้าวนี่คือหลักที่เป็นความยุติธรรมตอนหลักที่เป็นเพราะรวงข้าวปลูกไหนก็ได้เท่านั้นตอนนี้เป็นความตรงไปตรงมา แต่สิ่งที่ว่าเขาไม่มีโอกาสเฝ้าข้าวมึงเลย24 ชั่วโมงตอนนี้เป็นการสีข้าว เขาจะตักออกตักไปขายตักไปนี่เขาทำได้เพราะอะไรไหม เขาไม่ได้ปลูกแต่เขาอยู่ในเป็นแนวทางที่ว่ากรรมการเขาอยู่ในตำแหน่งที่มากพอที่จะบอกว่า ฟรีคืออะไรให้คืออะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าร้องไห้ถ้าร้องไห้นี่ของไทย แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้นี่คำว่าใช่คือไม่มีปัญหานี่คือให้คำว่าใช่ แต่ของไทยนี่คือน้ำตามึงจะตกในสิ่งที่เป็น คำว่าไม่ แต่ไม่เนี่ยอยู่ในใจในสิ่งที่เป็น เหมือนคำว่าปู่จ๋าลองไม้เนี่ย อะไรคือร้อง ปู่ทางมันไกลอย่าไปเลยปู่นี่คือหลักที่เป็นหลานเตือนสติปู่ว่าทางมันไกล แต่พวกมึงคิดว่า เอาไปร้องเพลงเอาไปทำในสิ่งที่เป็นเนี่ยนั่นคือ artist artist ที่อยู่ในหลักเป็นปู่จ๋าลองไม้แต่มึงเอาของเขาไปไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ยังไงเงี้ย ตำหนักพ่อแม่งตำที่อะไรคือหนักไหมอ่ะ ตำที่ไม่รู้จักว่า เทนาเทนาคืออะไรเป็นอะไรคืออาเทนาอะไรคืออาเทนาไอ้เหี้ย
ไปลูกกลับก่อน